เบิ่งกันยาวๆ นี่มื้อนี้เบิ่งกันยาวๆ แบตบ่เบิดบ่ยอม ไปเอาสาดไปปูเทียนใหญ่ไปเอาหยังไป เอาเทียนใหญ่ตัว
ไปแม่ตะเคียนบ่เทียนใหญ่
เทียนใหญ่ไปตั้งคู่หนึ่ง เมื่อกี้มันตั้งบ่ได้นะพี่น้องเด้อได้ตั้งสโลกอันนั้นไหม พี่น้องป้องไป ไป มื้อนี้เป็นการ ประทับทรงครั้งแรกของ อาจารย์แม่ อาจารย์แม่ พรพารวย พ่อปู่นาคสิฝึกให้จะได้เป็นตัวแทนพ่อปู่นาคไปทั้งนา อาพ่อเมื่อยพ่อเฒ่า จะได้พึ่งพาลูกเต้าเล่าหลานสวัสดีครับปู่จ้า เดี๋ยวจะเอาเงินมาสร้างวัดนี่คือเก่านี่แหละพี่น้อง ถ้ามันไปใส่กุฏิหาขานไว้ โอ้ย พ่อปู่นาคได้เงินก็มาสร้างพระน่ะยังบ่ทันพ่ออยู่ คุณวรวุฒิ มาลาดมาสร้างซอยพ่อปู่นาคเนี่ยเด้อ มาสร้างพระใหญ่ซอยแหน่สร้างพระใหญ่แล้วยังบ่แล้วยังสร้างซุ้มประตูอีกปู่นาคนั่นไม่เฮ็ดซอยแหน่ อันปู่นาคมีเงินหลายน่ะซื้อแล้วบ่ได้ยากดอกอาจารย์พยัคฆ์เจ้าดาบสวัสดีครับปู่เจ้าขอบคุณหลายๆครับ
เป็นกำลังใจให้ลูกศิษย์ลูกหาเด้อ
<laughs> มาพี่น้อง จะหน่อยพาไปเบิ่ง ตอนนี้ให้ลูกเต้าหลานไปก่อนไปเอาศาสตร์เอาเสริงไป เตรียมดอกไม้เตรียมขันหาไปเด้อบ่มันไปฮอดพุ่นจะไปแล่นหาขันหาเด้ หมอกหมอกจ้าสาธุขอบคุณหลายๆครับ FC แฟนช่อง ขอบคุณทั้งช่องเขียวช่องแดงนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ FC แฟนช่อง มาแล้วครับปู่ขอบคุณหลายๆครับนางสวัสดีครับปู่ขอสามต่อตรงจ้ามื้อนี้ต้องแล้วแต่บุญพรพารวยนะมื้อนี้ มื้อนี้เฮ็ดให้ ทางเล็กมันก็มักสิมานอยู่มานบ่มานเฮาก็ยังบ่ทันรู้หรอกเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องไปเบิ่งกันซะก่อนเพราะว่าของมันบ่มีหาก แต่พอปู่นาคว่าคักๆมันก็ยังลอยหนีอยู่ เบิ่งว่าสิเป็นจังไดเพราะว่าพ่อปู่นาคไม่ปล่อยให้ลูกให้หลานปล่อย ไปพ่อปู่นาคจะปล่อยเลขใหญ่ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ทั้งสปป.ลาว ขอบคุณพี่น้องกันแล้วกันครับว่าหันฮะก็ไล่สดออกไป พักผ่อนหน่อยนึง อ่ะพอได้สุจิติงคิง
แต่งอันนี้คลิปอยู่
โอ้ย ไปพักกันเอาศาสตร์ไป
คนพอไฟบอกกันบอก
ศาสตร์ไปเอาเทียนไปแท่งขันหาไปเขาจะย่างไปไปแม่ลูกไปเบิ่งน้ำเพิ่นเด้อว่าพาไปเอาส้นต้นไหนพาไปเอาทางไหน
เราจะพาถือกล้องให้ก่อน
ฮะ
ว่าจะพาถืออันนี้ให้ไว้ท่าน
บ่ เดี๋ยวพี่น้องนั่งคุยกับพี่น้องป้องไปแล้วก่อนเขาว่าแล้วก็อย่าลืมทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์พี่น้อง นะ มื้อนี้มาเบิ่งนำกันว่า พรพ่อรวยเขาส่งครั้งแรกที่เป็นจังไดพี่น้อง อันนี้เป็นคือคนอื่นๆบ่ที่พ่อปู่นาคคือฝึกสอนมาบ่ อันขีดแต่แรกขึ้นฟรีแล้วมันมักตีจากเลยที่คน ตอนนี้ลูกเต้าก็จะบ่กล้าดอกตีมาอยู่น้ำพอมานี่กะ แต่ปี64พุ่น
พี่บุญบอกกู
64ตัวสูไปแห่กูอยู่วัดกุฎแห่64ตัว 64ตัว65 6 6 6 7 6 8ปีนี้ก็ปีที่5แล้ว
ได้เวลาแล้วเด้อพี่น้อง
ช่วยโฮเมงรับชมรับฟังอยู่
คอยดูคอยดู
ขอบคุณพี่น้องป้องป่ายเพื่อนทุกผู้ทุกคน
ปูแล้วสิเติ้นแม่ตะเคียนประทับร่างพรพารวย
มาน้องเมงมาเอากลับกล้องไปทางนั้นมาเนี่ย ย่างไปก่อน ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ
พอได้ยินข่าวว่าสิ
FC สารคามค่ะขอแซ่บๆค่ะขอบคุณหลายๆครับมาไปลงไป คนก็คนที่ตรงนี้กับเขาไปเอาอยู่ในห้อง โอ้ผู้ใหญ่ว่าตอนนี้มันกับงานแต่เนี้ยงานก่อนแต่ช่วย
ไปพี่น้องครับตามอีพอเข้าไป <coughs> มื้อนี้เป็นการส่งครั้งแรกของศิษย์พี่พรพารวย นำโดยปู่นาคมหาลาภเด้อพี่น้องเด้อ ครูบาอาจารย์ทำพิธีให้มื้อนี้ ขอให้โชคๆมันๆนำกันเด้อครับเด้อ
แม่แต่รถมาโอ้รถลูกก็ต่อ
โอ้รถรองเท้าลูกไปใส่นอกบัดนี้เนาะ โอ้นี่เด้รองเท้าก็ได้ ฝนก็กำลังสิตกเด้อครับเด้อ อย่าเฝ้าตกเด้อฝนเด้อ เอาโชคเอาหมานซะก่อนเด้อ เอาลำเอ้ยซะก่อนอย่าเฝ้าตก มื้อนี้สิเฮ็ดอยู่ต้นตะเคียนเด้อพี่น้องเด้อ ต้นตะเคียนเป็นหลักเด้ออีพอแล้วแต่อีพอเฮาสิพาไป เอาต้นใดบัดนี้
เอาต้นไหนล่ะแม่เอาต้นง่ายๆนี่ล่ะ
หอบสาดมานำแน่เด้อ
ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นไม้ตะเคียนแกะสลักเด้อพี่น้องเด้อ <coughs>
มื้อนี้มีที่เด็ดค่ะช็อตเด็ดแน่นอนค่ะพี่มื้อนี้ เดี๋ยวฝากนี้ปลากันไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ มีที่เด็ดแน่นอน
สารนักขากล้องค่ะ
เอามาแล้ว
ตัวนี้ก็แม่นบ่ได้ตัว
เด้อจ้ะ
เอาต้นใหญ่นี่
เอาต้นใหญ่เด้อครับเด้อโอ้
นั่งทางนี้ล่ะลูกปัดออก
ต้นนี้
นั่งทางนี้ล่ะหันหน้า
บาดนี้
เล่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
นี่ละเออนี่ละนั่งที่ละหันหน้าไปนี่ละ ป้าเห็นบ่อีแม่ โอ้ อ่ะปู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 
เอาไหมคะมัน
1 2 3 4
เดี๋ยวเป่ากลับก็นกเดี๋ยวเรานั่นแหละ
ครับ มาปู่นาคกำลัง นี่ครับ แม่ตะเคียนอยู่พี่น้อง
โอเค ไม่ได้
ไม่ก็ไม่เอาก็ยืน
อ๋อแล้วพ่อไม่เกิดแล้ว
จะพาเอาเลขอยู่ต้นตะเคียนใหญ่พี่น้อง วัดป่าพระธาตุหนองหลัก พอปู่นาคกำลัง นี่ครับตะเคียนเลย
เอามาเคียนมาครับ
รอลุ้นพี่น้องรอลุ้น
เคียนมาครับทำมาผู้ชายมาเฮ็ด
เทียนเทียนเทียน
ครับ
เคียนปากนี่
อาจารย์ไป
พร้อมเลย
ไปอยู่ทางเดียวกันหมดแต่คือมีเกตตู่ผู้เดียวอยู่ทางนี้เด้อ
เกตตู่บ่คือหมู่ค่ะ
บ่รู้เนาะสิได้มาเข้ากล่อง โอ้ยมาเข้ากล่องให้แม่ล่ะโอ้ยมันคืองามโอ้ยเอาสาม อุ้ยไปนั่งหันหลัง เลิกงานแล้วบ่
ก็ได้ดึงไปเออดึงไปก็ได้ ตำเล่านี่เลยพี่น้องเด้อ ขอที่แม่ตะเคียนอยู่วัดป่าพระธาตุหนองหลัก ตะเคียนนี่พี่น้อง ต้นตะเคียน
คนบ่ล่ะ
ต้นตะเคียนใหญ่เลยพี่น้องงาม
ไปแม่ลาแล่น
ไปบ้านใต้
อันนี้ก็พอ
ลาใหญ่แล่น
ก็แล่นทางนี้พอจุก
หรือมาจะกำเลย
เอาค่ะพี่น้อง FC ถาม
พอแล่นเร็วๆ ขึ้นมาหน่อย
นาคจะเชิญแม่ตะเคียนลงมาประทับร่างพรพารวย ขอให้ ขอเที่ยวไปเที่ยวต่างประเทศ
ก็ได้ลูกมาเข้าสวดมนต์
มาค่อยเบิ่งว่าพรพารวยเขาส่งมื้อแรกสิเป็นจังใด
ถ้าอีหยังเนี่ย
ผู้สวง
เอาออกไปเบิด
ผู้สวงผู้โต
เอาออกไปเบิดเลย
คนบอกว่าปูบรรดาปูต้องเอาออก
เอาไปเบิด เรียบร้อยครับ ยังมีคนด่ามาหลายอยู่ <laughs> ให้มันบอกควรน่ะ
ธรรมดาล่ะปู่
มันเข้าทรงยังไงแขนพระสมเด็จ มันเข้าได้หรือผีน่ะนะหรือนางไม้เทวดาน่ะ ผู้บอกใช้ความรู้สึกตัวเอง
อ่ะมาเลยครับได้เขามากันหลายๆพี่น้อง
เขาจะค่อยได้ว่า
เมื่อนี้ครับ
เบา
ที่เป็นการส่งขอแนวทางของศิษย์พี่พรพารวยครับผม
มีคนเบิ่งว่าหาคนมาล่ะ
มีพ่อมี30เอ้ย 50 55ท่านพ่อ
เที่ยวลาว
เฟซ ไอยังก่อนนี่ YouTube บ่ 100ท่านพ่อ
เออ
พารวยเข้า
นะ
ครับ
แรก
ตอนพารวย
ขอมาครับขอมากันเยอะๆครับ
ส่งพี่น้อง
เงินลงมากกับ
ปูผ้า
พรพารวย
พรพารวยจิตนางส่ง
คอยดูน้องเบิ่งว่า
ปู่นาคของเฮา
ปังบ่จังใด
ขออนุญาตบาททำได้แม่เบิ่งว่าปาก
กำลังกำกับอยู่กับพรพารวยและพี่น้องเด้อ
ว่าจังไหน
มันไม่เอา
ลูกสิเป็นจังไหนผู้ข่าว อันนั้นมันสิออกปีกไงนั่น มันออกรถเรียกไงนั่น ไอ้เจ้าหุ้งเครื่องเรื่องดวงมันแล้วก็มันออกตรงนี้เรียกไง นะ ถูกกันนะพี่น้องเด้อ
ถ้าเรียนเป็นเดี๋ยวไม่ปูเมียไง เข้าเลย
วาโยคือมาเร็วแท้ว่ะ
พูดหน่อยเลย
เร็วตัว
หอบแล้ว
3 4 5 เอาจุดเราก็ตามเลย ที่ฐานออกมา ขอเว่าขอฝากขอเว่าขอจาคนขอเว่าข้างในเลย
ได้ขอมากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นไปกันพี่น้อง
ครั้งแรกของพรพารวย
มาที่ได้ตัวใด
ลองเบิ่ง
ขอที่แม่ตะเคียนแบบนี้เลย แม่ตะเคียนทอง เกิดง่ายเลยพี่น้อง
แม่เพิ่นสิพาพรพารวยไปเที่ยวลาว
ที่ฐานเนาะ
ของเล่ามาอื่นเอาเล่ามาอื่น
การรับปากพวกถูกกลางนะ จำไว้ว่า พ่อพาเฮ็ดหยังเฮ็ดจังไดเคยเฮ็ดจังไดเทื่อแรกให้เฮ็ดจังซั่น คำสอนไปในตัวดิ คำสอนคำบอกไปในตัวดิ มันมีร้านทำสิดอกก็สิสอนให้มันน่ะ
ก็ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะปู่เนาะ
มันได้เฮ็ดได้สร้างนำกัน สร้างคุณแม่สร้างพี่แน่ซอยเหลือพ่อแม่แน่ ปักลงตรงกลางนะลูก
10 บาทสร้างหาบารมีพระแม่เด้อมาปู่เนาะ
กราบไหว้ฟ้าดินกราบลงสามเทื่อ กราบไหว้ฟ้าดิน ไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไหว้ฟ้าไหว้ดิน ยกขันหาขึ้น ตั้งน้ำป่า ตั้งนะโมสามจบวางมือ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วางไว้วางไว้ก่อน มื้อนี้ถือว่าเป็นการสอนแต่ต่อไปทั้งอื่นพอสิให้ไหว้พระสวดมนต์แต่เนื่องจากว่าเฮาสวดมนต์ไหว้พระลงมาแล้ว มันก็บ่จำเป็น บาดนี้สักเคเป็นบ่
บ่คันได้เบิดพอ
ท่านได้เอายกคืนพ่อสิว่าให้ เอาขออาราธนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายภูมิวัดภูมิว่าหลวงปู่ดำ หลวงปู่
อ๋อปู่ใหญ่
ปู่ใหญ่ปู่ขาวปู่ใหญ่ ปู่ภูมิวัดภูมิว่า ตลอดถึงแม่นางตะเคียนอยู่ในวัดนี่เบิดสุหม่องลูกหลานขออนุญาตคุณเด้อ เอาสาธุสาธุสาธุสักเคกเมกรุเปสิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจัตถาเมตรุวนากหเนเคหาวัตุมิเกเตผู้มาจิยันตุเทวาชรธารวิสเมยกคตพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิระวรวจนังสาทวเมสุนันตุธรรมสวนากาโลอายัมปทันตาธรรมสวนากาโลอายัมปทันตาธรรมสวนากาโลอายัมปทันตาสาธุสาธุสาธุเด้อคุณศีลคุณธรรมคุณบิดามารดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่แม่นางตะเคียนตลอดถึงแม่นาคน้อยธรณีพุ่มวัดพุ่มว่ามื้อนี้พวกผู้ข้า มาขออนุญาต เชิญ แม่ตะเคียนทองเด้อผู้ที่สิงสถิตนะสถานที่นี้เวลานี้แห่งนี้ลงประทับร่างของลูกผู้ข้าคือนางพรพารวย ผู้ข้าตั้งหน้าตั้งตามาขอน้ำพุ่มวัดพุ่มว่าอยากจะสร้างวัดสร้างว่าสร้างประตูโค้งสร้างพระใหญ่ให้แล้วเสร็จผู้ข้ามาขอเล่าพัฒนางวดประจำวันศุกร์ที่15เดือนสิงหาคมพุทธศักราช2568มนต์อีแม่เด้อขอให้ประทับร่างลูกสาวผู้ข้าเอามาที่ฟัง มาเอามานี่ มีดอกไม้ใส่มือ เอาน้ำมือทั้งสองใบที่ ตั้งนะโมสามจบเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปล่อยใจให้ว่าง ขอผู้ข้าขออาราธนาอีแม่เด้อปล่อยใจของรับตา ในขณะเวลาที่เราเข้าทรงห้ามลืมตาโดยเด็ดขาด ปล่อยใจให้ว่างนะมะอาอู
นะมะอาอู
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 เว้าไล่ไว้เขารู้บัดนี้
นะมะอาอูนะมะ
มนต์อีแม่เด้อ
นะมะอาอูนะมะอาอูนะ
มนต์อีแม่เอามามนต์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 
อาอูนะมะอาอูนะมะอาอู
มนต์เด้อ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 เอาเพิ่นสิประทับบ่
นะโมนะมะอาอูนะมะอาอู
ปล่อยเพิ่นไปโลดแล้วสิได้ปล่อย
นะมะอาอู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 นะมะอา
ทุนามันตีนาการสุยนากรุมการสาติติโมอามนมนมนเด้อแม่เด้อมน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 
เจมากาจูจามากาโรเจเฮ
อาจารย์นาทีมาอามาโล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 มาลิจาสตาเตติเตินากโรโจมากาลจัตต
โจโจเจมาคาโรโชเฮมาฮาโย
ฮายานาพุทธาพุทธามาตาตาฮายา มาแล้วมาแล้วอีแม่มาแล้วอีแม่มาแล้วอายาเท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 มาไผ่น้อนี่เนาะแม่นแม่ตะเคียนบ่คือแม่หยังแม่นบ่ แม่น ฮะแม่นบ่แม่นแม่ตะเคียนบ่คือตัวหลอนตัวหลอน แม่นบ่ถ้าแม่นพยักหน้าบ่บ่ได้โอตาตาโนกตินาโม เอาว่าตาเอาแม่นอยู่เด้อตอนนี้เพิ่นประทับร่างใหม่เพิ่นเว้ายังบ่ทันได้จากที่เนี่ยลูกหลานทั้งหลายสิมาขอเลขลาวพัฒนาเด้อมื้อวันศุกร์เนี่ยประจำวันที่15สิงหามื้ออื่นเนี่ยสิออกตัวไหนเอาบอกลูกบอกเต้าวนเนี่ยนะอายานาติเตนารูโวโจโตสีอาวาสตนาติเตอายานากโตเอาเบิ่งคักไปรอบไปซอบเบิ่งคักดู
มากะเจมาโทเดมาโตเดมากะโดเด
ตัวไหนได้ตัวไหนได้ตัวไหนอายานาติเตเตโมโตโตวายานาปุลาเห็นตัวไหนว่าตัวไหนบอกดู
โตมาเจ เจมาโกเร
อายานากะลาวายูตูโตมาจลติตาเตีย
มากะโจเจมากะจูฮาเยกะมาเยเจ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 
ตัวไหนเอาบอกลูกบอกหลานมาดู
โตฮาโรเดมาเจมากะโดเจมากะเจมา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 ตัวโตดาเจมา
อู้ ตัวไหนก็ เอาชัดชัด เสมาตัวไหนตัวไหน โอ้โหจะตัวไหนบอกชัดๆออกเป็นภาษา
โตเจมาเจตาฮาโรเจมากะเรเฮมากะโจเจเบกะฮาโรโตเจ
ตัวไหนล่ะ จะโดโตโตมาตัวไหนตัวไหนตัวไหนเอาชัดๆพอได้ยินครับ
เจมากะเจเจบาโดดาจาโตเจตาตา
ฮะเอาตัวไหนเอาตัวไหน
เจมาเจมาโฮโรเจมาโกริกามาเจมาโตจะมากะโตเจเจโรเรกะโต
เจมาเจมาเนี่ยเจมาในเลข 7 บ่ บูลาบลาเลข 7บ่ อาจารย์นาตาตาจะเลข7เลข7 7นะ7 นะ
เจจะโอจะมากะเรฮา
เฮีย โกตามานี่โกโทว่าว่าตันจัดอะไรยานากโตโร
ตามากะเรเฮโรจะมา
ยาตาตีเตเตโตโมลาลาเดี๋ยวเราก็ละเอาตัวไหนเอาชัดๆดูเอา
โตเจมากะโรเจมา โตเจมาโกเจมากะโรเจมากะโรเจเจฮา
ตัวไหนชัดๆดูชัดๆชัดๆ
โอเจโฮเจฮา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 
5 7 5
7
เจฮา
7 5
5 7 5
เจฮา
7 5
7 5
เจฮา
7
7 5
เจฮาโอ
75 75
เอา7 5 7 5 โอ้ลาวมือ7 5ว่าสั่น
เจฮาเจ เจ
ส
ว่า
ฮาโรเต
าธุ
เอาพี่น้องเอาพ่อสักวันเถอะลูกประตูตูมาตาตาตีตีโมโล
มากะโจมากะโรเจมาโตดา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 มา
สาธุ
โอ้
สาธ
75 75
ในจิตมันว่า
ุ
75
7 5
ส
พี่น้อง
สั่นบ่
าธุ
ฮะ
ว่าฉันละปู
บ่ โอ้ในจิตมันว่า7 5เด้อลาวมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อ
มันบอกภาษาไทยบ่เป็น
เพิ่นมาใหม่ที่เราทั้งปากบ่ทันลึงมาใหม่ก็สิเป็นจังซี่ล่ะแต่พอปู่นาคหลังจากกับปากบิดปากเบี้ยวไปอยากเว้าไทยสิตายแต่ก็เว้าบ่ได้เด้
ค่ะ
โอ้ อยากเว้าไทยสิตายก็เว้าบ่ได้ดิแม่ อันนี้เป็นจังซั่น อ๋อเพิ่นให้75เด้ออีแม่ตะเคียนมื้ออื่นนี่เพิ่นให้75เลขลาวนี่บ่เกี่ยวกับเลขไทยเด้ แต่ถามว่าพ่อปู่นาคแล้วขึ้นไปที่บอกว่ามันสิออกเลขไทยปู่นาคเลยเห็น75อยู่ทั้งนั้น เห็นเลข75เห็นเลข75มองกล้องยกเลยว่ามันออกเลขไทยผู้ใดก็สิได้ยินปากปู่นาคตัวว่าหันเนาะ บ่ฮู้จักว่าบัดนี้ลูกเต้าก็ว่า75คือกันกะไปพิจารณาจะละซ้อมได้ตัวเดียวซ้ำเด้อได้ตัวเดียวซ้ำได้ตัวเดียวซ้ำเอา ฟังเบิ่งว่าลาวพัฒนามืออื่นจะมี75ไหมพี่น้องถ้ามันมี75ก็แสดงว่านางพรเริ่มเปิดจิตเปิดกายเปิดใจแล้วค่อยเป็นไปเด้อพี่น้องเด้อเอายกขันหาขึ้น เชิญมาแล้วก็เชิญจับบ่แม่นขึ้นเด้อขึ้นเด้อขึ้นเด้อเด้ ว่าสู้ว่าให้กูได้ยินเนาะ
<laughs>
เอาทั้งนั้นก็ได้ เอาทุกขปัตตา จะ นิทุกขา ภยปัตตา จะ นิภยา โสกปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ สัพเพปิ ปาณิโน เอตาวตา จะ อัมเหหิ สัมปทัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานัง ททันตุ สัทธายา สีลัง รักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรตา โหนตุ คัจฉันตุ เทวตากตา สัพเพพุทธา ปรปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง บันทามิ สัพพโส
ส
าธุ
เอาลูกให้ 75 เด้อ พ่อไปถามเพิ่นน่ะ เพิ่นให้พ่ออยู่ตัวหนึ่ง แต่ว่ามื้ออื่นก็สิบอกเที่ยงพุ้นล่ะ
ค่ะ
เอาลูกเลข 75 ของลูกไปก่อน
ค่ะ
ครับ
พี่น้องทั้งหลายก็ได้ พรุ่งนี้ค่อยดู ปู่นาคให้ตัวเดียว บ่ให้สามตัวซ้ำ
ค่ะ
ให้คู่หนึ่งเหมือนกัน เอา พอส่ำนี้ล่ะ
ครับผม สาธุ
ขออนุญาตบาดคำเด้อ อีพ่ออีแม่ก็ได้ เอาไป เอาไป
ได้ยินเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง
ยินทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตแม่ตะเคียนครับ ประทับร่างพรพารวย
มันมาใหม่ มันเมื่อย ทั้งอย่างมันเมื่อย
แม่ตะเคียนลงล่างพรพารวยพี่น้อง 75
ลงหัวบ่ขึ้นเลย
เล่าแล้วพี่น้อง เล่าแล้ว พิจารณาพี่น้องเด้อ
เชิญขึ้น เชิญขึ้นมาสิ
ต้นตะเคียนเลยพี่น้อง แม่นี่แม่
อย่าลืมนะพี่น้องนะ มื้ออื่นตอนเที่ยงเหมือนเดิมนั่นแหละ ปู่นาคทำ
เอา 75 75
แม่พรได้ พรพารวยได้ หรือว่าอาจารย์แม่ได้ 75 ได้พี่น้องนะ
อาจารย์แม่ได้ 75
อาจารย์แม่ได้ 75 นะครับ
รอของปู่นาคอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เที่ยง
มื้ออื่นนี่แหละตอนเที่ยงนี่แหละ
มื้ออื่นตอนเที่ยงเนาะ
ตอนเช้าไปเฮ็ดหยังแล้วแล้วกัน
ปู่สิให้ตัวเดียวกันบ่พี่น้องครับ นี่เฮาไปรอเบิ่งของปู่วัน
เอารอเบิ่งเอา
มื้ออื่น
ขออนุญาตเที่ยงพี่น้อง ครับเด้อ อีแม่เอ้ย มาป่าไม้มันหลาย ฮะ เทียนไปนำ
เทียนไว้นี่บ่
บ่ เทียนไปนำ
75 75 ค่ะ
ไป
ไป
ครับ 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 คุณแม่ขอบคุณ ขอบคุณหลาย
ๆ
เอาไปนำมาสั่นเทียน
เทียนไปนำ เอาเทียนไปนำ เอาไว้นี่ เดี๋ยวปู่จะมายืนตรงโกไม่ยากอยู่
เอาพี่น้องคะ นี่แหละค่ะ 75 เด้อพี่น้องคะ ตำลาวแซ่บๆ ไปนำกันเด้อทางช่อง
ตำลาวพรุ่งนี้รอช่วงเที่ยงอีกพี่น้อง รอช่วงเที่ยงของ
เห็นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ของพรพารวยอยู่แม่เอา
พี่น้องป้องปายก็เห็นหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นางพรเข้าทรงครั้งแรก อาจารย์แม่เข้าทรงครั้งแรกได้ 75 เด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนามื้ออื่น
อาจารย์แม่ได้อพี่น้องเนี่ย
เออ นั่นแหละ ส่วนเลขปู่นาคมื้ออื่นจะให้ตัวเดียว ให้คู่เดียวคือกัน ตอนเที่ยงเขาจะให้เหมือนเดิมเช่นเคย ถ้าพ่อปู่นาคปล่อยก็คือเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง เอาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกัน ขอบคุณหลายๆ ครับ
นี่ก็แม่นต้นตะเคียนนี่พี่น้อง ต้นตะเคียน